เวลา มึงหงุดหงิดมึงทำไงวะ
มึงโทรมาถามกูแค่เรื่องแค่เนี้ยนะ
มึงจะตอบหรือไม่ตอบ
อืม มึงยกมือขึ้นมา สองมือ
กูถือโทรศัพท์อยู่ไหมล่ะ
อ่ะมือเดียวมือเดียวก็ได้มือเดียวอ่ะแล้วมึงหลับตา
หลับตาแล้วกูจะมองไงฮะ
คนตีนกูนะ โอเค เอาใหม่ มือหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกแต่ว่าหลับตาด้วย แบบนี้ อ่ะทำ ช้าๆมึงมีสมาธิหน่อย
ขำเลย
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย